ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะครู และนักเรียน โรงเรียนเพียงหลวง 3 สาขาพระธาตุโบอ่อง ขอกล่าวคำถวายพระพร เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขออาราธนาบารมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยเจ้า เทพเทวา โปรดดลบันดาลให้ ข้า
เจ้าฟ้า
พัชรกิติยาภา ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรด้วยเร็ว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะครู และนักเรียน โรงเรียนเพียงหลวง 3 สาขาพระธาตุโบอ่อง